มาติดตามผลการเก็บกระเทียมของแม่น้องไอติมที่แม่อ้อใน เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่สองงาน ปรากฏว่าต้นกระเทียมสูง แล้วก็หัวใหญ่มากเลย ปีนี้ได้แนะนำให้แปลงเนี้ยใช้โฟร์ทรีมาสองฤดูกาลแล้ว แล้วปีนี้ก็ได้เพิ่มตัวอะมิโนแบล็คดูแลเกี่ยวกับระบบโรคคือเชื้อราและแบคทีเรีย และคุณสมบัติที่สองเนี่ยมันจะทำให้กระเทียมหัวใหญ่ แล้ววันเนี้ยก็มาติดตามการเก็บปรากฏว่ากระเทียมจีนหัวใหญ่มากเลย แล้วสังเกตเนี่ยว่าหัวใหญ่ต้นใหญ่ แล้วก็ปลายใบนี้ยังไม่เหลืองเลย อายุสี่เดือนกับห้าวัน ปรากฏว่ามันจะได้น้ำหนักดี และปีนี้ราคากระเทียมดีมากเลย ปีนี้ก็เลยใช้โฟร์ทรีและก็อะมิโนแบล็คแบ็คร่วมด้วย